อุ้ย
มนุษย์โอ้เชี่ย
ตลกร้ายนะ
สำหรับเรานี่น่าดูสุดๆเลยนะ
เออ
เพราะมันเจ๋งนะสวัสดีครับอ่านี่เอิร์ตี้นะครับ
สวัสดีฮะอืมพี่โต้งฮะตรง
นุ่นโต้งมันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมาดูตัวอย่างหนังไปพร้อมพวกคุณเหมือนคนดูในแอปแดงเยอะ
ครับ แอปแดง
เขา
อ๋อ ยอทอยอทอ
TikTok อ่ายอทอ
อ่ะดูในยอทอเยอะ
คนดูในยอคนดูในยอทอน้อยลงแต่ไปดูใน TikTok เยอะขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ ยอทอมันเปลี่ยน engagement เปล่า
นั่นแหละปิดกั้นกูทำไมวะ
อืม หรือไม่คนก็ไม่ได้ชอบดูเราไง
โอเคเอ้ยเศร้าว่ะ
<laughs> เหตุผลแค่นั้นแหละพี่
เอออ่ะ
แม่งอ่ะอ่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการที่เดี๋ยว
เป็นไง
ต้นเดือนตุลาเราจะไลฟ์สดแจกของ
ก็ในเมื่อยอทอไม่ค่อยดู
มีแขกรับเชิญอ่า
เราก็เอาของมาแจกในตอตอเลย
มีแขกรับเชิญนะเป็นผู้กำกับตัวเป็นๆเลยมาไลฟ์สดกับเรา
ครับผม อืม เป็นด้วย จับได้ด้วย
เดี๋ยวเราบอกอีกทีวันที่เท่าไหร่มีของมาแจกด้วยจากผู้ใหญ่ใจดีของเรา
อืม แอดอิน
เอาแอดอินอ่ามาแจก
ก็มีทั้งเซรั่มมอยเจอไรเซอร์
เออ
and เป็นกันแดด
เดี๋ยว take take สองพูดแบบโฆษกสิพี่เอิร์ธเป็นโฆษกเลยนะ take สอง
เออเขาจ่ายตังค์ปะล่ะ
เดี๋ยวลองดูเผื่อเผื่อเขาจ้างเผื่อเขาจ้าง
ใหม่แอดอิน มีทั้งเซรั่มอะไรนะมอยเจอไรเซอร์กันแดด
รอดูเดี๋ยวต้นเดือนตุลา
และเขาขายแล้วนะเขาขายดีด้วย
ขายแล้ว
อืม
อ่ากำลังกำลังเป็นที่นิยม
อะไรที่ไม่นิยมใช่
อ่ะวันนี้เรามาดูหนัง
วันนี้เป็นภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์จ้ะ
MICKEY 17 เนี่ย
มิกกี้สิบเจ็ดคืออะไรอ่ะ
โคตรมันนอกเรียก MICKEY 17
อ่ะเนี่ยอ๋อ
เขาเขา อะไรเออ
seventeen
seventeen อ่ะ
มันเกี่ยวกับอะไรอะพี่ต้อง
มิกกี้
อวกาศนะฮะเป็นหนังไซไฟครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไซไฟแล้วช่วงนี้หนังไซไฟเยอะนะ
ใช่
มิก
อ่ะ
ผู้
กี้เจเนซิสเหรอ
ผู้กำกับเป็นผู้กำกับพาราไซ
อ๋อไม่เหรอ อื
อ้าวนี่หนังเกาหลีเหรอ
ม ภาษาไหนอะ
น่าจะเป็นพาราไซก็ผู้กำกับใช่ผู้กำกับคือบองจุนโฮ
เกาหลีเหรอ
ต้องรู้คนเดียว
นี่มาถึงก็ยานอวกาศแล้วพี่
เออ
I guess I am feeling a little dizzy.
มึงถึง
ฝรั่ง
มึงถึงขั้นเป็นมนุษย์โอ้เชี่ย
เฮ้ย
เชี่ย
เอ้าแต่เพลงอย่างนี้ด้วย
ตาย เลย
Surprised if you're thinking at this point, what have I done?
อะไรวะ
คืออะไรวะ
Nothing was working out, and I wanted to get off of Earth.
ชื่อพงจุนโฮ เนี่ยเหรอ
You're trying to be an expendable?
ใช่ครับผู้กำกับ
Yeah.
โอ้ยพงนี่เอง ตายไปแล้วแล้วก็ฟื้นเหรอ
เป็น มนุษย์ใช้แล้วทิ้ง
Yeah, I should have read through it.
ตายไปแล้วฟื้นมาใหม่
They made me work my ass off on one mission after another.
อ๋อผู้กำกับพารา ไซ อืม
อ๋อเป็นแบบ
ผู้กำกับออสการ์ โอ้ my god นี่คือโปรเจกต์ฮอลลีวูดเลยครับ นี่ เกาหลียังไปถึงนั้นแล้วอะพี่
คนนิ่งเหรอ
น่าจะนะครับแบบอยากรู้ว่าตายในรูปแบบไหนแล้วรู้สึกยังไงอะไรหรือเปล่าครับ
จริงเหรอ
It's not looking very good for you.
อ๋อมันคือตัวมันเป็นดรอย
Yeah, no. I'm
ไม่ใช่ไม่ใช่ดรอยเป็นคนเนี่ยเหรอ
What's it feel like to die? Even on my seventeenth go-round, I hate dying.
คนอารมณ์คนนิ่งนะ
อืมเออ
Why aren't you dead? Multiples.
เนี่ยอารมณ์คนนิ่งนะ อ๋อนี่คือโรเบิร์ตแพตตินสัน
ใช่ครับ
อืม
Permanent deletion.
แบทแมนของกู
ก็
เขาเป็นมากกว่านั้นนะตอนนั้นอะเป็นอะไรนะแวมไพร์ แวมไพร์
แวมไพร์เขาก็ไม่อยากจำนะเขาเล่นมา
โอ้ตอนนี้ character เลยแบบเปลี่ยนเลยนะ
กูก็ไม่กูก็ไม่อยากจำ เฮ้ยไอ้นี่ที่เล่น Walking Dead อะ
อืม
ไอ้เกาหลีที่ตายอะ มิกกี้หนึ่ง มิกกี้สิบเอ็ด
อ๋อ
มันคือคนนิ่งไงมิกกี้สิบเจ็ด
โอ้ คือสุดท้ายเป็นที่ที่มิกกี้ตัวที่อ้าวมากกว่านั้นอีก แต่ว่า
แต่แต่หนังชื่อเรื่องมิกกี้สิบเจ็ด
น่าจะเป็นตัวที่ แบบ
I don't like you, but I'm you.
ตัวจี๊ดของ
I'm not you.
คอนนิ่ง
I'm gonna kill
เชี่ยน่าดูสัตว์
มกราสองห้า
มกรายี่ห้าพอดแม่งเจ๋งมากเลยอ่ะคือแบบมันคือเป็นอาสาสมัครไอ้เหี้ยเนี่ยมันสมัครเป็นมนุษย์ใช้แล้วทิ้งหมายถึงคงเอามันไปทำโคลนนิ่งแหละแล้วก็เขาเอามันไปใช้งานแล้วก็ตายหมาย
ขอบคุณล้ำล้ำ อืม ทดลองอะไรบางอย่าง
มิกกี้เบอร์หนึ่งตายไปก็มีโคลนนิ่งเอาความทรงจำของมึงอ่ะมาใส่ในโคลนนิ่งสองมันก็ความทรงจำมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อื ม แต่ตัวหนึ่งก็ตายไปแล้วถูกไหม
ตัวหนึ่งตายไปแล้วมีโคลนนิ่งมิกกี้สองขึ้นมา
อืม
จนถึงโคลนนิ่ง มิกกี้สิบเจ็ดไอ้เหี้ยนี่เสือกไม่ตาย
ไม่ อืมเหมือนมีสิบแปดด้วย
ไอ้สิบเจ็ดเสือกไม่ตายไงมันแต่สิบแปดมันมารอแล้วอ่ะมันก็เลยอาจจะต้องไล่ฆ่ากันหรือเปล่าวะว่า
อืม อ๋ออ่ะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
สรุป สรุปสุดท้ายมิกกี้ต้องต้อง
ต้องเหลือหนึ่งเดียว
ไอ้มิกกี้สิบแปดทำไมมึงไม่ตายเมื่อกี้ที่มันพูดอะทำไมมึงไม่ตายวะ
อืมเพราะความทรงจำมันถูกถ่ายทอดไปแล้ว
มึง เออมึงต้องตายสิอะไรมันจะมีมึงอยู่ได้ไงเพราะกูมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม เหมือนเป็นตลกร้ายนะ
อ่าอ่า
เหมือนเหมือนมัน
อ่าใช่
อ่า
มันมันชวนหัวอะเพราะดนตรีที่มันใส่
ใช่ใช่
โอ้ซี
ใน
จี ซีจีแม่งดีฝรั่งแม่งเก่งเฮีย
trailer เนี่ย <laughs> อย่าไปด่ามันสิมันเก่งก็จะไปด่ามันสิ
โอ้ยกูชมนี่ชมอยู่เฮียแม่งเก่งว่ะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นหนังไซไฟเครียด
เอออ่าชวนหัวแล้วชวนหัวแล้วอย่างเงี้ย
เออกูเออเหมือนเหมือนเออร์ตี้พูดอะเป็นตลกร้าย
อืม ตลกร้ายน่าดูนะ แล้วยิ่งนี่ชอบชอบในตอนเป็นแบทแมนมากนะแพตตินสันเนี่ย
เฮ้ยตอน ตอนแรกจำไม่ได้นะว่าเป็นเขาอะ
อืมเออเออเออจริง
เวลาแม่งพากมึงนะ
เฮ้ย
ทำร้ายเมื่อก่อนมันหล่อมากตอนตอนที่มันเป็นแวมไพร์อะ
ไม่เขาอาจจะ character เขาอาจจะต้องให้เป็นแบบนี้ไง
อ่าอ่าอ่าเป็น loser หน่อย
ลดความอ้วนนู่นนี่นั่นเออน่าจะต้องลดอ่ะเขาก็ยังหล่ออยู่แต่ตอนเป็นแบทแมนนี่เขาก็
อืม ใช่ใช่ใช่
dark สุดนะ
นี่นี่เนี่ยไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นคือนี่นี่นี่เนี่ย
อืม ครับ
ไอ้นี่คือเกาหลีที่เล่น
เกาหลีอ่ะ
Walking Dead แล้วตายแล้วคนแม่ง
อืม
โกรธเคืองกันทั้งโลกอ่ะ
ทำไมอ่ะตัวร้ายเหรอ
คนคนรักคนรักเขามากไง
อ๋อไม่อยากให้ตาย
ใช่ใช่ใช่
โกรธเครื่อง director นะดูไหมต้องอย่างนี้ชอบไหม
ๆได้นะครับไม่ใช่
ได้นะครับด้วย
ไม่ใช่ไซไฟแบบ
<laughs> อ่าไม่คิดเยอะอะไรเงี้ย
เครียดๆคุยเยอะ
สำหรับเรานี่น่าดูสุดๆเลยนะ
เออ
เพราะมันเจ๋งนะ
อืม
เชี่ยแล้วช็อตมือขาดนี่กูชอบมากเลยเฮียเลย
อืม ก็เมื่อกี้เรา stun เลยนะ
เออ
ๆใช่ใช่เอาอยู่เลยนะ
อยู่ๆแม่ง เออ
เออเออ
อยู่เอ้า อะไรวะ
ใช่
<laughs> แล้วก็ตายแล้วก็หลอมมาใหม่เหรอเออว่ะ
เออ
พี่พงษ์เราที่ทำ Parasite จนได้ออสการ์ตอนนี้กำกับหนังฮอลลีวูดแล้วอ้าว
อ๋อเหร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 อ
ใช่ครับ
ได้ออสการ์เลยเหรอ
Parasite นั่นออสการ์พี่ใช่
ใช่ครับ
Parasite ที่เป็น
อ๋อไอไอ loser ที่แอบ่
ใช
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อืมอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีมาก
โห กูหนังคนละแนวเลยนะ
คนละแนวคนละแนวแต่ตลกร้ายเหมือนเดิมคิดว่าอันนั้นก็ตลกร้ายทวนเข็มนาฬิกาป่ะ หรือตามเข็ม
เนี่ยวิธีซูเปอร์ก็เท่ดีอะ
อ่าทั้งเป็นฟอนต์ไทยด้วยนะ
เออเออ
เขาวิธีเดียวกันแต่ก็ก็ดีนะ
เท่ดีเท่ดี
ชอบชอบชอบ
ชอบชอบรอดูเลยปีหน้าเลย
เออ ใช่ใช่มกรา
เฮ้ยแต่นี่ก็เราก็โอเค
ใกล้ละ เจอกันในโรงภาพยนตร์
ชื่อเรื่องอะไรนะ MICKEY สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ่าจดไว้จดไว้เดี๋ยวจะดูเรื่องนี้ MICKEY สิบเจ็ด
เดี๋ยวอัพคลิปปุ๊บพี่ก็กดบันทึกไปเลยอ่า
อ่าเตือนไว้เลยตั้งเตือนไว้เลย
วันไหนยังไม่รู้เลย
อ่า MICKEY สิบเจ็ด
ครับผม
อ่าติดตามได้ในโรงภาพยนตร์
จ้ะ
เราเชื่อว่าจะมี trailer อีกตัวนึงนะ
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ตอนตอนก่อนหนังฉายน่าจะมี trailer สอง
ขยายความกว่านี้หรือลึกลงไปกว่านั้น
เออเออ มีช็อต ซี จี ที่ทำเสร็จแล้วเยอะกว่านี้
ใช่ครับ
<laughs> คือเชื่อไหม
อ่าอ่าใช่ใช่อันนี้ทำเฉพาะแค่
เออ
trailer นี้
เออเออเออ